สวัสดีค่ะ สุภาพรแม่บ้านเมียฝรั่งนะคะ วันนี้ หนูจะมาแชร์วิธีลดความอ้วนในสูตรของหนูเองนะคะ ของสูตรของสุภาพรนะคะ เริ่มแรกหนูมี Nat Mee soy milk only 90 แคลอรี่นะคะ 90 แคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ kale ถ้าเป็นภาษาไทยก็คงจะเป็นคะน้านะคะ spinach องุ่นนะคะ แล้วก็ มะนาว อันนี้หั่นไว้แล้ว วิธี ดื่มนะคะ นัดก็จะเอานี้ใส่ถุง นัดก็จะทำไว้10ถุง มะนาวหนึ่งซีก องุ่น 2-3 ลูก แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ หนูไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรกันนะคะ ใส่ไป1อันก็พอ ก็ หนูจะมีเครื่อง เป็นโบเรกแบบนี้นะคะ มัน ชื่อของมันคือนินจาโบเรกนะ ไม่ใช่ นินจานะคะ น่าจะใช่นินจาโบเรกจำไม่ค่อยได้ละ ก็จะไปปั่น แล้วก็ใส่นมเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไป แล้วก็เป็นสมูทตี้นะคะ วิธีลดความอ้วนของหนูนะคะ หนูก็จะกินไข่ต้ม2ฟองในมื้อเช้า ต้องกินมื้อเช้านะคะ มันจะทำให้อิ่ม แล้วก็เราก็จะไม่อยากอาหารอะไรเลย ไม่ค่อยกินจุกกินจุก กินจุกกินจิกค่ะ นะคะ ก็ตอนเที่ยงกลับมาบ้านเลิกงานนัดก็จะ กินส้มตำ หรือไม่ก็ไก่ต้มกับส้มตำ แต่ว่าไข่ไม่กินแล้ว เพราะว่ากินไป2ฟองแล้ว เดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมี ไข่ขาว เพื่อนๆก็กินไปได้เลยนะคะ ไข่ขาวไม่เป็นอันตรายนะคะ มันทำให้เราอิ่มนะคะ นัดก็กินได้1อาทิตย์แล้วก็น้ำหนักก็ลดประมาณมา ลดมาได้สัก1ขีด 1ขีดครึ่ง 2ขีดครึ่งนะคะ ช้ามากเพราะว่านัดไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ขี้เกียจแล้วก็ ยุ่งเรื่องลูกชายเข้าโรงเรียน อะไรแบบนี้อะค่ะ เนี่ยนะคะนัทก็จะเอาทำเก็บไว้10ถุงกินตอนเช้า ถ้าตอนเย็นเพื่อนๆหิวนะคะ เพื่อนๆก็เอามาปั่นกินได้เลยนะคะ ไม่ใช่กินนะคะ ดื่มมาเอามาปั่นดื่มได้เลยนะคะ กับน้ำแข็งนิดหน่อย แล้วก็นม แต่ห้ามกินถั่วนะคะ เพราะว่าถั่วชนิดต่างๆมีไขมันเยอะ แล้ว ผักใบเขียวพวกนี้นะคะ ช่วยบำรุงเรื่องเล็บนะคะ เพราะว่าเล็บของนัทเนี่ย เป็น2ชั้นนะคะ จะช่วยให้เล็บแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็มาฝากไว้ค่ะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะคะ เผื่อ ใครที่ว่ากดเข้ามาดูนัทแล้ว ฟังนัท พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ยอมรับว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวไปทำ ไอ้นี้ให้มันหมดก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนติดตามแล้ว ถ้ามีคนติดตามนัทสัก10คนขึ้นไปนะคะ นัทก็จะ เอาเกร็ดความเล็กรุ่นเล็กๆน้อยๆมาแชร์เพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ